ยังไงนะ
เนี่ยทำทางเข้าไป
อ๋อทำทาง อันนี้จะเป็นถนนเข้าไปใช่ไหม
เออทำหน่อยเดียวพอเวลาตรงเนี้ยเราให้เขาขุดสระใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็เอาดินน่ะมาทำ ที่จะทำบ้าน แล้วก็ นี่ก็เอาดินบางส่วนน่ะก็ทำถนนเข้าไป แล้วก็อาจจะทำลูกรัง ลาดลูกรังสักเที่ยวสองเที่ยวรถ หรืออาจจะเลยระยะไปน้อยก็ได้
ที่ของเรา 6 ไร่ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงสระน้ำนู่น
ตัวบ้านก็จะไปชิดๆฝั่งนู้นหน่อย นี่ก็จะเป็นสระก็จะอยู่ที่นี่
อยู่ท่ามกลางทุ่งนา ได้ยินเสีย
นามันก็จะมีสามริม
งกบ เสียงจิ้งหรีดเรไร ห่างจากถนนใหญ่ตรงนู้นเห็นรถอยู่ อันนี้ก็จะเป็นนา น้องสาวคนเล็ก ไปนู่น
ยืนถ่ายตรงนี้ด้วย
ฮะ
ยืนถ่ายรูปตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปดู
อืม ไปดูซิว่าน้ำ เขาวิทน้ำ เดี๋ยวเขาจะมาไถ
นี่เราทำเหนือไปสิ่งนึงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราจะมาเหรอ
ฮะ
มากระดับรถ
เออ ไม่เป็นไร สตาร์ทงั้นแหละ จะได้ไม่ร้อนมาก พ่อ อันนี้คะนา เราก็ให้เขา ไหนอะ น้ำอะ
สายยางอยู่ตรงนู้น มาไม่ถึง
อ๋อ แต่น้ำมัน เขาขุดร่องน้ำให้มันไปใช่ไหม
ไม่ครับ อันนี้มันน่าจะเป็น รถไถนาที่มันเดิน
เดินผ่านพอดีไง
รถวิ่งเข้าอ่ะ มันคงจะมาได้แค่นั้น16 กิโลไม่พอ
อันนี้ก็จะเป็นสระที่ บ้าน ของป้าค้อง
อ๋อก้าวว่าตัวบ้านอยู่แถวนี้ก็ดี
พ่อแล้วนี่อันนี้ต้นอันนี้ของเราหรือของใครอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ของเรามั้งเนาะ
ไม่ใช่ของบ้านนี่
อืม และ อีก ดูสิว่าบ้านนี้เขา ปลูกอะไรกัน อ๋อตรงนี้ก็มีสระน้ำเนี่ยพ่อ ตรงนี้ก็มีสระนี่ อันนี้ที่ของป้าแป้ว นี่ที่ของป้าแป้วนี่ใช่ไหมพ่อ
เนี่ยแล้วก็แนวนี้ไปแบบแล้ว
ก็ดูกว้างนะ
เออทำไมดูของแกกว้างจังวะ
เออ ทำไมดูกว้างของเราดูไม่น่าเท่ากัน
เดี๋ยวลองวัดดูก็ได้ นะดูเราแคบ
อืม
จริงๆอ่ะถ้า6 ไร่ครึ่งอ่ะมันน่าจะกินอีกบิ่งนึงหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกัน
ของไอ้แหม่มไม่ใช่ของไอ้แหม่ม แล้วว่าดูในโฉนดมันแค่นี้นะ มันไม่ได้มีถึงกับใครนี่
อ๋อมันก็เท่ากันแหละพ่อ
นะ
มันก็เท่ากันแหละแต่ว่าเราดู
ไปยืนตรงนู้นมากไปใช่ไหม
ไปยืนตรงนู้นก็ดูกว้างไงแต่พอเรามายืนตรงนี้มันก็ดูกว้างนะ
ถ้าต้องหัวเนี่ยมันเสมอไงแล้วก็สุดท้ายมันก็เสมอ
อืม
มันจะหมักจากไหนอีกสองงาน มันก็ต้องมีงอกสองงาน
อืมไม่รู้ เออแต่น้ำมันก็ไหลไปถึงนู่นเนาะ
แล้วก็ไปตามร่อง
เราจะทำนาแค่ตรงนู้นเดี๋ยวกำลังรอรถที่จะมา ก็เรียกว่ามาบด หญ้า บดหญ้าปั่นหญ้า แล้วตรงนี้ยัง เผาไม่ เดี๋ยวไปเอาหญ้ามาเก็บไว้ดีกว่า
เนี่ยละ
เนี่ยหญ้ายังเผาไม่ได้อะต้องเอาหญ้าขึ้นพ่อเพราะว่าเดี๋ยว ข้าวมันจะไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ เดี๋ยวมันฝันมันก็จมดินหมด
นะ
มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราไง ยังขึ้นมาแล้วยังจะไว้ไหน
ไว้ท้ายรถ
โอ้หาเรื่อง เนี่ยนะปุ๋ยยังดีเนี่ยนะเขาถึงไม่ให้เผาไง ให้มันไถครบไปเลยเนี่ยหญ้าฟางให้ไถครบไปเลยจะได้เป็นปุ๋ย
เดี๋ยวรอรถไถ เข้ามาไถปั่นบด ต้นข้าว เดี๋ยวค่อย ให้ดูกันใหม่